ก็อยู่ที่โรงคั่วกาแฟนะครับของ โอ อาร์ นะครับ นี่ครับ
แล้วใส่ซ้อนแม่ง ใส่ซับเลยค่ะ
ตอนนี้ครับ
ครับวันนี้นะครับพามาดูบรรยากาศโรงคั่วกาแฟของคาเฟ่อเมซอนนะครับเรียกว่าเข้ามาก็บรรยากาศร้านกาแฟเลยนะครับผมนี่คือการเดินทางเข้าไปดูในโรงคั่วนะครับ เรียกว่าใหญ่มากถึงต้องขนาดนั่งรถไปดูนะครับมีทั้งอาคารจัดเก็บสินค้าศูนย์กระจายสินค้านะครับแล้วก็โรงผลิตกาแฟโรงผลิตเบเกอรี่นะครับแล้วก็บรรยากาศรอบๆนะครับใช้คนน้อยมากเนื่องจากผมได้รับฟังการบรรยายจากทีมงานมาว่าจะใช้เป็นระบบ Autobot นะครับส่วนใหญ่ในการกระจายสินค้าเนื่องจากว่าจำนวนสาขาเนี่ยมีค่อนข้างเยอะดูนะครับใหญ่มากแยกเป็นอาคารนะครับแยกเป็นสัดส่วน อาคารเบเกอรี่นะครับอาคารเก็บเม็ดกาแฟอาคารคั่วกาแฟอาคารทำโกโก้อาคารเก็บวัตถุดิบผมนั่งรถดูเนี่ย ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับถนนหนทางก็เนี่ยกว้างมีรถหลายๆคันจากคณะดูงานเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่จัดการระบบได้เป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับในนี้จริงๆนะเป็นโรงคั่วกาแฟแต่ไม่เหมือน ไม่ค่อยเหมือนโรงคั่วกาแฟใช่ไหมครับแต่เป็นเหมือนโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลยนะครับโอ้โหนี่คือมีทั้งสถานที่จัดเก็บสถานที่โหลดของเขาบอกว่าที่นี่จะเป็นจุดกระจายสินค้าเข้าสู่ร้านคาเฟ่อเมซอนในทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะครับทั้งเบเกอรี่และทั้งกาแฟครับผมไปดูกันต่อครับ
ครับก็มาดูการจัดการการขนส่งของทางคาเฟ่อเมซอนนะครับผมมาดูกันนะ เขาก็ จัดการด้วยการใช้คนน้อยมากเลยนะครับ storage ค่อนข้างใหญ่ แต่ใช้คนน้อยมากนะครับก็ เนี่ยครับทางออกคลังสินค้า ทุกทุกสาขาก็ต้องมาออกของที่นี่ครับ เนี่ยสินค้าทุกตัวอย่างก็ต้องมาออกที่นี่
ค่ะ
แบบอยู่ใน storage ของคาเฟ่อเมซอนนะครับ
จะมีซัพพลายเออร์นะคะหรือว่าโรงงานโรงคั่วของเราค่ะเข้ามาส่งสินค้าบริเวณหน้าท่านะคะ
นี่ครับ
จากเดี๋ยวทุกท่านเดินตามเข้ามาเรื่อยๆได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ พนักงาน checker ของเรานะคะ จะทำการตรวจรับสินค้าร่วมกันกับทาง คิว เอ คิว ซี ค่ะ ว่าสินค้าที่นำมาส่งแต่ละครั้งเนี่ยมีความถูกต้องครบถ้วนนะคะ เป็นไปตามข้อกำหนดหรือไม่ หรือว่าคุณภาพต่างๆผ่านหรือไม่นะคะ หากตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านคุณภาพนะคะ แล้วก็ถูกต้องตามข้อกำหนดของเราเนี่ย ทางเราก็จะทำการรับสินค้าค่ะ โดยทางซัพพลายเออร์เนี่ยจะเรียงสินค้าขึ้นบนพาเลทแล้วก็พันฟิล์มอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ ทางคลังเนี่ยก็จะทำการรับสินค้าเข้าสู่ระบบ ดับเบิลยู เอ็ม เอส หรือว่า Warehouse Management System ของเราค่ะ generate ออกมาเป็น tag นะคะ แล้วก็ทำการแปะ tag บริเวณข้างพาเลทสินค้าค่ะ โดยใน tag นะคะจะระบุว่าสินค้านี้เป็นสินค้าใดนะคะ
เป็น
แล้วก็ถูกจัดเก็บบน
พื้นที่ที่เขา
location ใดบนเอ
สำหรับจัดการขนส่ง
เอ ส นะคะ หลังจากที่พนักงานแปะ
คาเฟ่อเมซอนนะครับ
tag เรียบร้อยค่ะ พนักงานก็จะทำการตักพาเลทสินค้าวางที่เครื่อง Inspection Machine ทางด้านนี้ค่ะ เครื่อง Inspection Machine เนี่ยจะทำหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องของน้ำหนัก
สำหรับในพื้นที่นี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ผมบอกในตอนแรกนะครับ เป็น robot นะครับ ใช้คนแค่ประมาณ แปดสิบ คนต่อกะนะครับ กระจายสินค้านะครับ ห้องกว้างนะครับ อาคารโล่งแล้วก็เขาใช้เป็นพื้นที่นะครับในการจัดเก็บสินค้านะครับ กระจายสินค้าลำเลียงข้อมูลนะครับลำเลียงพวก กาแฟเมล็ดกาแฟแล้วก็นมทุกอย่างนะครับ ใส่เป็นพาเลทพาเลทไว้ แล้วก็รอให้รถขนส่งเนี่ยมารับนะครับ พอรถขนส่งมารับก็กระจายไปตามสาขาต่างๆ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ครับนี่นะครับทุกอย่างครับใช้ robot ใช้สายพานใช้เทคโนโลยีทั้งนั้นเลยนะครับ ผมว่าอนาคตนะครับ อุตสาหกรรมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ อย่างน้อยในประเทศไทยก็มีคนที่เริ่มใช้เทคโนโลยีแล้ว บริษัทขนาดใหญ่ก็เริ่มใช้เทคโนโลยีเข้ามานะครับ จัดการนะครับ สะดวกปลอดภัยทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เอ่อ error น้อยนะครับ นี่ครับเป็นสิ่งที่ลำเลียงของมาตามพาเลทนะครับ ลงมาลงมาลงมาเขาก็จะใส่สินค้านะครับ เรียงของจัดการโกดังแบบนี้ก็ผมว่า ในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เขาทำนะครับ อย่างเราเป็น เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กก็ต้องปรับมาใช้ให้เหมาะสมนะครับ ว่าเราจะทำแบบไหน แต่ตอนนี้หลายๆบริษัทเนี่ย ที่เป็นขนาดใหญ่นะก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดการคลังสินค้าด้วยระบบ เอ ไอ ระบบ Automation นะครับ อันนี้ผมก็เอาความรู้เบื้องต้นมาดูนะครับ ผมก็ฟังอธิบายมาแต่ลึกๆในด้าน Engineering ผมก็ยังไม่ไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีพวกพาเลทจัดวางเป็นสาขา มีตัวเลข run number มีการ recheck สินค้านะครับ ไหลลงมาตามช่องตามสายพานไม่ต้องใช้คนเข้าไปเดินหยิบ เพราะว่าโกดังมันสูงนะครับ ความปลอดภัยเขาค่อนข้างให้ความปลอดภัย อันนี้เปิดเป็น private group นะครับ ให้มาดูนะครับ ติดต่อขอมาแล้ว อันนี้ครับพาเลทจัดวางของส่งแต่ละสาขาวันหนึ่งออกทุกวันนะครับ เป็นพันสาขา ไม่งั้นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เขาจะจัดการคลังสินค้าได้ยังไงครับ มาดูครับ โอ้โห ผมว่า Amazing มากคนน้อยนะครับ แทบไม่เห็นคนเลย อันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยครับ
นี่เป็นโรงคั่วกาแฟของคาเฟ่อเมซอน
ครับสำหรับนี้ก็เป็นโรงสำหรับคั่วกาแฟนะครับ เข้ามาก็ได้กลิ่นหอมของกาแฟ
คั่วเยอะมาก
ใช่จริงๆครับ เหมือนโรงสีข้าวเลย แต่ว่าในนี้เต็มไปด้วยกาแฟนะครับ ก้านสีเม็ดกาแฟคั่วกาแฟ
color sorter มีครบนะครับ
กระเทาะเปลือกนะครับ แปรรูปทั้งหมดกระบวนการกาแฟในนี้นะผมก็มีการถามนะครับ
คั่วคัดแยกเมล็ด
เมล็ดกาแฟ
ใหญ่ยังกับโรงสีข้าว
มาจากหลายแหล่งนะครับ ทั้งการปลูกในประเทศไทยและก็การนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ใหญ่มากๆนะครับอลังการมากๆนะครับ
โรงคั่วกาแฟของคาเฟ่อเมซอน
มีพอกันเลยครับผม ครับในส่วนนี้ก็จะมีการอธิบายเรื่องกาแฟไว้นะครับ ตั้งแต่เมล็ดเบอร์รี่ออกมาทำยังไงนะครับบ่มยังไงให้เป็นเม็ดกาแฟเขาก็มีพื้นที่จัดแสดงให้ดูนะครับ อันนี้ต้องเป็นบอกเลยว่าพื้นที่ทำงานจริงๆนะครับ เราเข้ามาในส่วนด้านนอกที่เป็นห้องกระจกที่เขากั้นไว้ นะครับ ที่ไว้ดูนี่นะครับ ก็สนุกสนานเลยกระจกนี้ดูเหมือนตู้ปลาเลยนะครับ ว่าทำยังไงครับเขาก็จะบอกวิธีการขั้นตอนการทำกาแฟนะคั่วกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน ซึ่งเทคนิคนะครับก็จะอยู่ที่ อาร์ แอนด์ ดี เขาทั้งหมดนะครับ ผมเองก็เดินดู รอบๆ เดินไปถ่ายไปหลายๆ คนก็ถ่ายรูปนี่ครับนี่ครับ มาดูเลย Storage จัดเก็บคั่วกาแฟน่าสนใจนะครับ เหมือนกับโรงสีข้าวแต่ Big Bag Jumbo นี้เป็นเม็ดกาแฟ เราบริโภคกาแฟกันเยอะมากประเทศไทยนะครับนำเข้ากาแฟด้วย แล้วก็กำลังเริ่มมีการเพาะปลูกนะครับ ซึ่ง ทริปนี้ก็คือว้าวมาก ผมก็เพิ่งเคยเห็นจริงๆนะครับ การเขาก็จะบอกทั้งหมดเลย process การทำกาแฟ เรียกว่าอันนี้ระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับ ดูเพื่อเป็นข้อมูลความรู้นะครับ sharing ว่าที่เรากินกาแฟมามายังไงอะไรเงี้ยเขาก็พยายามนำเสนอ ข้อมูลการผลิตให้เรารู้นะครับ อันนี้ก็เป็นการบรรยายจากเจ้าหน้าที่นะครับ อุตสาหกรรมกาแฟมายังไงที่มาที่ไปผมว่าอีกอีกเยอะเลยครับ ความรู้พวกนี้ว่าในอนาคตก็เทรนด์การบริโภคกาแฟก็จะเติบโตสูงมากขึ้นด้วยนะครับ ทุกคนสามารถกินได้แล้วก็โกโก้ก็เป็นส่วนสำคัญครับที่ขายดีเขาบอกนะครับ โกโก้ก็ผลิตที่นี่เหมือนกันนะครับ ทั้งปลูกทั้งผลิตที่นี่นะครับ แล้วก็ ยังไงก็เดี๋ยวทริปนี้ผมอาจจะจบสั้นๆนี้ก่อนครับ ถ่ายมาแบบค่อนข้างเยอะยังไงฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ความรู้ข้อมูลดีๆด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ